ขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้เอลล่ากับทักเกอร์ฟ้าใสกับเสือมาอยู่ ส่วนร่วม ในชุมชนครับ
ฟ้าใสกับทักเกอร์ฟ้าใสกับเสือรู้สึกตื่นเต้นที่ได้มาเป็นคุณครูที่นี่ค่ะ
ขอเป็นลูกเป็นหลาน บ้านหนองเล็ง ด้วยนะครับ
ไปไหม
ลุงไม่ต้อนรับภาษาอังกฤษใหม่หน่อย No, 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 no นี่ ต้อนรับเขาแบบเป็นทางการนะคะ
Welcome this Tucker and Ajahn Sia and this Fasai and Ella come this joy community and บ้านหนองแลง Very welcome.
ขอบคุณมากค่ะหลายๆเด้อค่ะ
เอา พี่แป๊มนั่นละเปล่า <laughs> พี่แล้วสิบอก โอเคนะครับ